เป็นไงน้องชายวันนี้
สบายครับไม่เหนื่อยครับ
เป็นไงครบยกนี่คิดว่าน่าจะได้รับการชูมือไหมน้อง
ใช่ครับ
มวยชนะทุกยกผมอะ ได้คืนร้านของเบาเสียได้นะ
ครับผม
เออ ว่าร่างกายดีแล้ววันนี้
ครบยกนี้เรามั่นใจไหมแก้วกล้า
มั่นใจครับชนะชนะแน่นอน เพราะทุกยกผมสู้ได้ทุกยกครับอาวุธอะไร
อืม
คิดคิดว่าอาวุธที่จะแจ้งของเราเนี่ยได้ได้ลูกไหนยังไงยกไหนน้องชาย
ผมไล่แขนแล้วตีครับ ตีขากระชาก
ยูทูบอ่ะ
นี่ถ้าล้มนี่ตีแพ้เลยนะ
ขาก็มี
เสียดายไหมเมียฉีดเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ยแก้วกล้าไม่มี
ไม่มีเราเป็นต่อตลอด
อืม
ขาก็มีไม่ทัน
ต่อทุกยก มวยเป็นต่อทุกยก มีแต่ว่าราคาไม่ไป
วันนี้ทำให้สำเร็จอยากฝากถึงใครบ้างครับ
ก็ขอโทษแฟนมวยด้วยครับวันนี้ไม่ได้ชัยชนะอีกครับ ไว้หน้าเอาใหม่ครับ
ก็กลับมาสี่ไฟยังยังชนะไม่ได้แต่ว่าแฟนๆนี่ก็มองว่าเราได้เป็นฝ่ายรับการชูมือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ไม่เป็นไรครับเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับแก้วกล้าครับผม
ครับผมครับผม
ครับคุณนักมวยจากนครศรีธรรมราชนะเจ้าแก้วกล้านะครับผมสู้ต่อไปนะจะได้
ครับผม